สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูบิ๊กนะครับในหนังสือธรรมชาติรอบตัวนะครับ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 22 นะครับเปิดไปหน้าที่ 22 นี่นะครับ 22 มี 2 กับ 2 นะครับ เมื่อเด็กๆเจอแล้วเขาบอกว่า ฤดูฝน เกิดอะไรขึ้นบ้าง ฤดูฝน เกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับเขาโจทย์เขาบอกว่าเขียนวงกลมล้อมรอบคำให้สัมพันธ์กับภาพ และเขียนคำในช่องว่าง เขียนวงกลมล้อมรอบคำให้สัมพันธ์กับภาพ และเขียนคำในช่องว่าง ตัวอย่างข้อที่ 1มีก้อนเมฆสี เทาๆและมีฝนตกลงมาเขาเรียกว่าอะไรครับมีคำอยู่ ให้เด็กๆวงกลมนะ มีฝอโอนอฝนตอโอกอตก ฝนตก คำที่ถูกมอม้าเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะเราไม่วงเพราะฉะนั้น เราจะใช้คำว่าฝนตกอย่างเดียวนะครับ คำว่าฝนตกมีฝอโอนอฝนตอโอกอตก นะครับเพราะฉะนั้นเราวงเฉพาะ ฝนตกนะมอม้าไม่เกี่ยวนะเพราะฉะนั้น เด็กๆวงเสร็จแล้วเขียน เอาคำที่ถูกมาเขียนนะต่อไป มาดูคำที่สองนะมีก้อนเมฆสีเทาอยู่แล้วก็มีฟ้าแลบนะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆวงนะคำว่าฟ้าแลบสะกดยังไง นะอ้าวมาดูกัน มอม้าอยู่ฟอฟันก็อยู่ลอลิงก็อยู่นะเพราะฉะนั้นเรามาวงกันว่าคำว่าฟ้าแลบสะกดยังไงนะฟออาฟาโท ฟ้าลอแอบอแลบฟออาฟาโทฟ้าลอแอบอแลบฟ้าแลบคำว่าฟ้าแลบเนี่ยมีมอม้าไหมลูก ไม่มีเพราะฉะนั้นเราไม่วงมอหมาเราวงเฉพาะอะไรครับ วงเฉพาะคำที่มีฟ้าแลบที่คุณครูสะกดให้ฟังเมื่อกี้ อ้าวในวงกลมนี้เราเอามาเติมใน ช่องว่างนะครับ มาดูต่อไป อะไรเอ่ย รุ้งใช่ไหมลูก รุ้งคำว่ารุ้งสะกดยังไงรออุงอรุงไม้โท รุ้งเอาใหม่นะ รออุงอรุงไม้โทรุ้ง รุ้งคำว่ารุ้งเนี่ยมีลอลิงไหมลูก ออกเสียงว่าลุงหรือว่ารุ้งครับ ต้องออกเสียงคำว่ารุ้งนะครับลุงไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นรออุงอรุงไม้โทรุ้งคำที่ไม่ใช่ก็คือลอลิง no โลไม่มีลอลิงคำว่ารุ้งไม่มีลอลิงเพราะฉะนั้นเราวงกลมเฉพาะคำที่ออกเสียงที่คุณครูออกเสียงให้เมื่อกี้นะเพราะฉะนั้นวงกลมเสร็จแล้ว เอาประโยคที่อยู่ใน วงกลมมาเขียนลงในช่องว่างนะครับ ต่อไป มีรูป ก้อนเมฆเหมือนกันเห็นไหมเหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือมี สายฟ้าทำไมครับผ่าลงมาเป็นเส้นๆเขาเรียกว่าฟ้าผ่า คำว่าฟ้าผ่าสะกดยังไงลูก เดี๋ยวคุณครูสะกดให้ฟัง และสะกดตามนะ for r ฟา โท ฟ้า อีกรอบนะ for r ฟา ไม้โท ฟ้า ผอ อา ผา เอก ผ่า ผอ อา ผา เอก ผ่า อ่านรวมกันเป็น ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเพราะฉะนั้นคำว่าฟ้าผ่าเนี่ย มีคำว่าพอผ่านไหมลูก ฝอ อาฝาไม่โทฟ้าออกเสียงพอไหมลูกไม่มีผอ อา ผา ไม่เอกผ่า ผอ ผอกับพอออกเสียงเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคำนี้ไม่มีในคำว่าฟ้าผ่า นะมีเฉพาะคำที่อยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยเราวงกลมเมื่อวงกลมเสร็จแล้วให้เด็กๆเอาคำนี้มาเติมลงในช่องว่างเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว นะให้ผู้ปกครองตรวจความเรียบร้อย ทุกอย่างนะที่สำคัญ อย่าให้ผู้ปกครองได้ทำให้นะครับเพราะว่าคุณครูรู้ว่า ผู้ปกครองหลายๆคน ไม่ค่อยมีเวลาแต่อาจจะใช้ความ อะไรครับ ความสะดวกนะ เพราะฉะนั้นอยากให้เด็กๆได้ทำกันเองนะครับ ให้เด็กๆฝึกเขียนเอง สวยไม่สวยไม่ว่า แต่ขอให้เขียนด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวถ้ามาโรงเรียนแล้วคุณครูจะปรับเรื่องตัวหนังสือให้เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครอง ตรวจความเรียบร้อยหมดแล้ว ให้ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ